สวัสดีค่ะ Topsib เบียน อาหารและเครื่องดื่มยอดฮิตที่คุณชอบสุดๆ คืออะไรคะ ส่วนใหญ่ก็ไม่พ้นพิซซ่า เฟรนช์ฟราย น้ำอัดลมใช่ไหมล่ะ แต่รู้หรือเปล่าว่าต้นกำเนิดของมันเนี่ย มีความลับซ่อนอยู่ทั้งเบื้องหลังและสูตรเด็ดที่รู้ปุ๊บมีอันต้องอึ้ง เอ้า ว่าแล้วอย่ารอช้า สั่งอาหารมาแล้ว เผือกไปพร้อมๆกับเราเลย
นี่คือ TopSib Box กล่องขนมแสนอร่อยส่งตรงจากญี่ปุ่น ใน TopSib Box ขนมแต่ละอย่างมีเอกลักษณ์และอร่อย เช่นคิทแคทมะม่วง คิทแคทราสเบอร์รี่ cookie and cream หรือเบอร์เกอร์ DIY ทำเอง และอื่นๆอีกมากมาย yum กินตอนดู Netflix ในออฟฟิศหรือเป็นของขวัญให้คนที่คุณรัก มันต้องมี ในแต่ละเดือนแล้วจับคู่ขนมมีเอกลักษณ์และรสชาติใหม่ๆ ใน TopSib Box ด้วย ดังนั้นสั่งซื้อกล่องของเราผ่านไลน์แอด @topsib @topsid @topsib ลิงก์ใต้ description
พิซซ่า เมนูยอดฮิตที่ใครๆก็ชอบสั่งอย่างพิซซ่า เราต่างก็เข้าใจว่านี่เป็นอาหารที่มีต้นกำเนิดจากอิตาลีมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 17 ถึง 18 แต่ช้าก่อน รากเหง้าที่แท้จริงของพิซซ่านั้นไม่ได้มาจากอิตาลี ย้อนไปไกลกว่านั้นตั้งแต่ยุคกรีกโบราณ ชาวกรีกได้มีการนำแป้งที่ทำจากยีสต์มาตีแผ่เป็นแผ่นบาง ใส่เครื่องสมุนไพรต่างๆลงไป แล้วอบทานกันมาก่อน กระทั่งมาถึงยุครุ่งเรืองของท่าเรือเนเปิลส์จึงได้เริ่มมีการนำชีสกับมะเขือเทศมาใส่บนแป้ง โดยเรียกสูตรนี้ว่าเมโปลิทัน แล้ววางขายในตลาดของท่าเรือ จนเริ่มเป็นที่นิยมของชาวเมืองในฐานะอาหารจานด่วน ก่อนจะมีหน้ามาการิต้าที่มีส่วนผสมของชีส มะเขือเทศ และโหระพา ซึ่งมาจากสูตรของราชินีมาการิต้าที่เสด็จเยือนเนเปิลส์ในปี 1889 เพิ่มขึ้นมา และหน้าอื่นๆตามยุคสมัยอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ 7 Up เครื่องดื่มโซดาสีใส รสชาติเปรี้ยวซ่า จนเป็นอันดับหนึ่งในใจใครหลายคนตั้งแต่ปี 1920 อย่าง 7 Up ต้องเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในช่วงซัมเมอร์แน่นอน แต่รู้ไหมคะว่าต้นกำเนิดของเครื่องดื่มชนิดนี้ เคยมีส่วนผสมที่เราคาดไม่ถึงด้วย นั่นก็คือลิเธียม โลหะหนักที่ใช้เป็นยา ในรูปแบบของลิเธียมคาร์บอเนต ซึ่งเป็นตัวยาที่ใช้ปรับสมดุลมาก่อนในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 ทำให้ในครั้งแรกที่เครื่องดื่มตัวนี้ออกมาจึงมีชื่อว่า Biblibur Lithiated Lemon Lime Soda ก่อนจะเปลี่ยนเป็น 7 Up Lithiated Lemon Soda และกลายเป็น 7 Up อย่างในปัจจุบัน ส่วนลิเธียมไซเตรตก็ได้ถูกยกเลิกการผสมไปตั้งแต่ปี 1948 แล้ว ฉะนั้นดื่มได้สบายใจ ไม่ต้องห่วงผลข้างเคียงอีกต่อไปแล้วจ้า ซอสมะเขือเทศ ซอสสีแดงเข้มข้นจากมะเขือเทศ พร้อมรสชาติกลมกล่อมที่เหมาะกับการจิ้มของทอด เราคงเดาว่ามาจากฝั่งยุโรปใช่ไหมคะ แต่โดยดั้งเดิมแล้วมันไม่ใช่ซอสมะเขือเทศแบบที่เราเรียกกันทุกวันนี้ แต่มันคือชื่อเรียกน้ำปลาในภาษาจีนท้องถิ่นทางตอนใต้ โดยเป็นสินค้าที่กระจายอยู่ทั่วโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จนกระทั่งศตวรรษที่ 17 เมื่อมีพ่อค้าชาวดัตช์และอังกฤษเข้ามาค้าขายในย่านนี้ และนำเคชชับกลับไปด้วย ก็ได้เกิดการพัฒนาสูตรโดยการใช้เครื่องเทศจากทั่วทุกมุมโลกที่อังกฤษนำเข้ามา แต่มะเขือเทศถูกนำมาใส่ในช่วงปี 1812 เพราะก่อนหน้านี้เขาเชื่อกันว่ามะเขือเทศมีพิษ จึงไม่นิยมรับประทานกัน และแน่นอนว่าหนึ่งในผู้ที่ทำให้สูตร ketchup มะเขือเทศกลายเป็นมาตรฐานก็คือไฮส์ซึ่งได้ผลิตและจัดจำหน่าย ketchup ที่เรารู้จักกันมานานกว่า 140 ปีแล้วนั่นเองค่ะ นูเทลล่า ไม่ว่าจะปาดหน้าขนมปัง หรือไปทำขนมแบบต่างๆ บอกเลยว่านูเทลล่ามัน work จริงคุณ อร่อยล้ำจนต้องดูดนิ้วเลยล่ะ ต้องขอบคุณคนอบขนมชาวอิตาลี ปีเอโตเฟเรโล ที่ได้คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาให้พวกเราค่ะ จุดกำเนิดของนูเทลล่ามาจากภาวะขาดแคลนโกโก้ในช่วงปี 1939 ถึง 1945 จึงทำให้ช็อกโกแลตกลายเป็นของหายาก ราคาแพง เพื่อแก้ปัญหานี้ ปีเอโตจึงลดโกโก้ลง และเพิ่มเฮเซลนัท น้ำมันปาล์ม นมผง และน้ำตาลเข้าไปผสม ปิ้ง กลายเป็นของกินแสนอร่อย และทำให้ทุกคนในช่วงเวลานั้นสามารถเข้าถึงเมนูช็อกโกแลตได้ไม่ยาก ต่อมาในรุ่นลูกเขาก็ได้มีการ rebrand และปรับปรุงสูตรอีกเล็กน้อย จนได้เนื้อ spread ที่ปาดลงบนอะไร หรือเป็นส่วนผสมของขนมก็อร่อย อย่างที่เราทานกันทุกวันนี้ค่ะ เฟรนช์ฟรายส์ เมนูนี้แค่เอ่ยชื่อมา ทุกคนต้องชี้เป้าว่ามาจากฝรั่งเศสอย่างแน่นอน ใจเย็นก่อนค่ะทุกคน จริงๆ แล้วต้นกำเนิดของมันฝรั่งทอดเนี่ย มาจากเบลเยียมค่ะ โดยชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณแม่น้ำเมอร์ส จะมีอาหารประจำถิ่นคือปลาทอด แต่เมื่อหน้าหนาวมาถึง และแม่น้ำแข็งตัวจนจับปลาไม่ได้ พวกเขาเลยหาอย่างอื่นมา และนั่นก็คือมันฝรั่งมาทอดกินแทน ต่อมามีนายทหารชาวอเมริกันคนหนึ่งได้เข้ามาที่หมู่บ้าน และค้นพบเมนูนี้เข้า โดยภาษาพูดของชาวบ้านตอนนั้นเป็นภาษาฝรั่งเศส ก็เลยเรียกเมนูนี้ว่าเฟรนช์ฟรายส์อีกทั้งในช่วงแรกเริ่ม พวกเขามักใช้มันฝรั่งลูกเล็กลงไปทอดทั้งลูก ก่อนที่จะพัฒนาให้มีการตัดแท่งเล็กๆอย่างทุกวันนี้ โดยโทมัสเจฟเฟอร์สันค่ะ แหม นี่ถ้าไม่ได้เขาแล้วก็ ป่านนี้เราคงได้กินเฟรนช์ฟรายเป็นลูกแน่ๆ ชีส ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเวลาชีสมันยืดๆกับกลิ่นน้ำหอมนี่มันช่างยั่วน้ำลายซะจริง แล้วรู้หรือไม่ว่าเจ้าวัตถุดิบพิเศษนี้เกิดมานานถึง 4,000 ปีแล้วนะ เชื่อกันว่าชีสก้อนแรกของโลกมาจากเหตุไม่คาดฝัน เมื่อพ่อค้าชาวอาหรับคนหนึ่งนำนมไปขาย โดยใส่ไว้ในถุงที่ทำจากท้องแกะ แล้วเดินทางข้ามทะเลทราย เอนไซม์เรนนินจากหนังแกะที่ละลายจากการโดนแสงแดดทำให้นมเกิดการแยกชั้นและเป็นก้อนชีสและหางนม หรือที่เรียกว่าเวย์ต่อมาก็เชื่อกันอีกว่าทางฝั่งเอเชียได้แนะนำวิธีการทำชีสแก่ชาวยุโรป โดยจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์พบว่าในยุคจักรวรรดิโรมัน มีการทำชีสกันอย่างแพร่หลาย จากนั้นจึงส่งต่อไปยังอังกฤษ และเมื่อค้นพบโลกใหม่ พวกเขาก็นำเข้าไปในดินแดนอเมริกาด้วย ก่อนจะกลายเป็นหนึ่งในอาหารสุดฮิตที่คนรักชีสไม่พลาดอย่างในปัจจุบันค่ะ แฟนตา บนชั้นวางขายน้ำอัดลม เรามักเห็นน้ำผลไม้หลากสีอย่างแฟนตาที่ถูกผลิตออกมาจากโรงงานเดียวกับโคคาโคล่าเครื่องดื่มยอดนิยม แต่ในช่วงปี 1939 ถึง 1945 ฝั่งอเมริกาได้คว่ำบาตรการค้ากับเยอรมันทำให้การขนส่งวัตถุดิบสู่โรงงานโคคาโคล่าของที่นั่นขาดช่วงไป งานนี้ CEO ของโคคาโคล่าที่เยอรมนีในขณะนั้น จึงต้องหาทางแก้ปัญหาด้วยการนำวัตถุดิบอย่างพวกเปลือกแอปเปิลเศษผลไม้อื่นๆ และเวย์จากนม มาสร้างเป็นหัวเชื้อไซรัปแทน แต่เชื่อไหมว่ามันขายดิบขายดีเลยล่ะ จนกระทั่งความไม่สงบจบลง ศูนย์ใหญ่ของโคคาโคล่าก็เข้ามาเกี่ยวก้อย สนับสนุนผลิตภัณฑ์ตัวนี้ จนกลายเป็นแบรนด์คู่บุญกันตั้งแต่นั้นมาค่ะ ช็อกโกแลต สุดยอดเมนูที่เป็นได้ทั้งของหวานและเครื่องดื่ม หลายคนคงยกให้โกโก้และช็อกโกแลต แม้ปัจจุบันราคาจะย่อมเยาเอื้อมถึง แต่ในอดีตมันมีค่ามากถึงขนาดที่ชาวเม็กซิกันโบราณเคยใช้เมล็ดโกโก้แทนสกุลเงินกันเลยทีเดียว ย้อนกลับไปในช่วง 450 ปีก่อนคริสตกาล ชาวโอเมกซึ่งเป็นกลุ่มชนที่มีอารยธรรมเก่าแก่ที่สุดในเมโสอเมริกา ได้ค้นพบต้นโกโก้ต้นแรก และนำเมล็ดของมันมาหมักก่อนจะชงเป็นเครื่องดื่มรสขม ผสมเครื่องเทศหรือนมข้าวโพด เพื่อดื่มระหว่างพิธีกรรม หรือใช้เป็นยา โดยความเชื่อว่าเป็นเมล็ดพืชที่เทพเจ้าเควสซาลโคเอเทอร์ประทานมาให้ จากนั้นเมล็ดโกโก้และวิธีการชงช็อกโกแลตก็เข้าสู่ยุโรปในช่วงศตวรรษที่ 16 ก่อนจะพัฒนาไปอีกขั้นด้วยการผลิตช็อกโกแลตบาร์ ซึ่งผู้คิดค้นก็คือเฮอร์ชี่ที่ใช้วิธีการสลายกรดไขมันในนมออก เพื่อไม่ให้นมเสียไวเกินไป ก่อนจะนำมาผสมโกโก้และขึ้นรูปเป็นแท่ง กลายเป็นช็อกโกแลตที่พกพาไปได้ทุกที่ เก็บได้นานขึ้น และเดินทางไปได้ทั่วโลกอย่างทุกวันนี้ไงล่ะ ป๊อปคอร์น เวลาดูหนังหรือซีรีส์มันต้องมีขนมขบเคี้ยวอย่างป๊อปคอร์นกินง่าย ทำง่าย อร่อยแพร่หลายทั่วโลก แถมยังทำกันมานานนับพันปีแล้วด้วย โดยนักโบราณคดีได้มีการค้นพบหลักฐานเป็นฟอสซิลอายุราวๆ 4,700 ปีก่อนคริสตกาลในเปรู ที่แสดงให้เห็นว่าข้าวโพดแตกตัวออกมา และในช่วงต้นศตวรรษที่ 16 ป๊อปคอร์นก็ได้เป็นส่วนสำคัญหนึ่งในพิธีกรรมของชาวแอซเท็ก นอกเหนือจากการนำมาปิ้งจนเมล็ดแตกตัวเพื่อทานเป็นอาหารอีกด้วย จนกระทั่งศตวรรษที่ 18 ป๊อปคอร์นก็ได้กลายเป็นอาหารสุดฮิต มีขายบนรถเข็นเป็นจริงเป็นจัง และลามไปถึงหน้าโรงภาพยนตร์ในช่วงปี 1920 แถมในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำของอเมริกา ยอดขายป๊อปคอร์นกลับไม่ลดลงเหมือนสินค้าอื่น เรียกได้ว่าอร่อย ครองใจผู้คนมาอย่างยาวนานจริงๆค่ะ บะหมี่ถ้วย อาหารที่เป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์และท้อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคงเป็นหนึ่งในนั้น แต่ก่อนเราจะไปค้นหาว่าบะหมี่ถ้วยคิดค้นมาได้อย่างไร ไปดูจุดกำเนิดของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันดีกว่า โดยมันถูกผลิตจากไอเดียที่ว่ากินราเมงยังไงให้ง่าย เก็บได้นาน และอร่อย เลยทำให้โมโมฟุกุอันโดซุ่มพัฒนาจนได้เคล็ดลับ นั่นคือการต้มเส้นราเมงในซุปไก่จนเข้าเนื้อ แล้วนำไปทอดเพื่อไล่ความชื้น แพ็คซอง และนำออกมาจำหน่ายในปี 1958 และด้วยความสะดวกทำให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้รับความนิยม และกลายเป็นสินค้าส่งออก ต่อมาในปี 1966 เขาได้โปรโมทสินค้าที่สหรัฐ และเห็นชาวอเมริกันหักบะหมี่เป็นชิ้นๆใส่ถ้วยแล้วเติมน้ำร้อน จึงปิ๊งไอเดียบะหมี่ถ้วย โดยเทคนิคสำคัญคือต้องให้เส้นบะหมี่แห้งอยู่ตรงกลางถ้วย เมื่อเส้นถูกน้ำร้อนก็จะขยายตัวได้พอดี ก่อนจะออกมาเป็นนิชชินคัพนูเดิลภายหลังความนิยมเริ่มสูงขึ้น และพีคขึ้นไปอีกเมื่อปี 2005 เมื่อนักบินอวกาศชาวญี่ปุ่นได้นำมันขึ้นไปกินนอกโลกอ้อที่สำคัญบะหมี่ถ้วยมีค่าถึงขั้นใช้แทนค่าเงินของเหล่านักโทษในเรือนจำบางแห่งของสหรัฐด้วย โอ้โห ถ้วยเล็กๆแค่นี้มี story เยอะจริงจัง ว่าแล้วก็ขอไปจัดก่อนแล้วกันนะคะ ไอศครีม ร้อนแบบนี้ต้องจัดไอศครีมกันหน่อยแล้ว แต่ลองเดาสิคะ ว่าต้นกำเนิดน่าจะมาจากที่ไหน ส่วนใหญ่เรานึกถึงอิตาลี เพราะมีเจลาโต้เป็นของขึ้นชื่อ แต่ต้นกำเนิดที่แท้จริง เราสามารถย้อนไปได้ถึง 3,000 ปีก่อนคริสตกาล โดยชาวมองโกเลียค้นพบการเก็บนมไว้ในอุณหภูมิต่ำกว่า-10 องศาเซลเซียส ขณะที่จีนโบราณนั้นก็นำน้ำแข็งมาใส่เป็นเกล็ดราดด้วยน้ำผลไม้ จนกระทั่งราวๆปี 2000 จึงมีการใช้นมเป็นส่วนผสมหลักแทน ขณะที่ทางกรีกโบราณก็มีการใช้น้ำผึ้งและไวน์เทราดบนน้ำแข็งเพื่อความอร่อยสดชื่น ล่วงเลยมาจนถึงช่วงปี 1271 ถึง 1295 มาโคโปโลได้เดินทางมาถึงจีน และได้นำวิธีผลิตไอศกรีมนี้กลับไปยังอิตาลีด้วย จากนั้นไอศกรีมก็ได้ถูกแนะนำให้เป็นที่รู้จักในฝรั่งเศส โดยแคทเธอรีนเดอเมดิชี ก่อนจะกลายเป็นที่นิยมไปทั่วยุโรปและทั่วโลก ส่วนไอศกรีมซันเดย์นั้นเพิ่งถูกคิดค้นในสหรัฐปลายศตวรรษที่ 19 ในอีแวนสตัน และเรียกว่าไอศกรีมโซดา แต่ตอนนั้นการจำหน่ายโซดาในวันอาทิตย์ถือเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เขาจึงใส่น้ำเชื่อมและท็อปปิ้งอื่นๆแทน พร้อมกับตั้งชื่อใหม่ว่าไอศกรีมซันเดย์ ว้าว ใครจะไปรู้ว่าไอศกรีมจะมีความเป็นมายาวเหยียดขนาดนี้ แล้วคุณล่ะ ชอบกินรสไหน คอมเมนต์กันมาเลย ซูชิ อีกหนึ่งอาหารที่เป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นอย่างซูชิ จะบอกให้ว่าแบบดั้งเดิมไม่ได้มีหน้าตาแบบนี้นะ หากย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ 4 ทางเอเชียของเราได้มีวิธีการถนอมอาหาร โดยการนำข้าวมาหมักปลาทำให้ข้าวแปรสภาพเป็นกรดแลคติก ซึ่งช่วยถนอมเนื้อปลาให้มีอายุยาวนานขึ้น พร้อมทั้งมีรสเปรี้ยว ออกแนวปลาส้มของบ้านเราเลยล่ะ ต่อมาญี่ปุ่นรับไอเดียนี้ผ่านการเผยแพร่ของศาสนาพุทธ จึงทำให้ชาวญี่ปุ่นหันมาทานปลาเป็นหลัก พร้อมมีวิธีปรุงใหม่ด้วยการนำข้าวมาหมักพร้อมกับปลา โดยมีชื่อเรียกว่านาเรซูชิ ส่วนแบบที่เราทานในปัจจุบันคือนิกิริซูชิ ที่ถูกคิดค้นโดยฮานายะโยเฮ ในยุคเอโดะ เป็นการใส่น้ำส้มสายชูหมักจากข้าว และเกลือลงในข้าว แล้วปั้นด้วยมือเป็นก้อนพอดีคำ วางชิ้นปลาดิบสดๆด้านบนพร้อมเสิร์ฟภายในไม่กี่นาที จึงทำให้ได้รับความนิยมและกลายเป็นมาตรฐานของการทำซูชิจนถึงปัจจุบัน
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ